ค่ะ
ช้อนช้อน
ช้อน
แม่กินเลย
แม่ต้องกิน
แม่ไม่กินต้มมา
เออ
กินต้มไก่
เออ
แม่ไม่กินต้มมาม่าไม่กินต้มก๊อกไก่
เพชร เพชรพูด
แม่
แม่ดูแม่กิน
แม่ป้อนยายได้ไหม
แม่มานั่งกับน้องเพชรที่รักต้องนั่งกับซอยเลย
ใครเหรอลูกให้ใครให้ยายเหรอ
มานี่
จัดการเลยมานี่
ให้ยายเหรอลูกอ๋อให้ยายทีนี้ให้ใครป้อนอ่ะ
เร็ว อยากกิน
อ่ะพี่ล่ะ
ได้เลยพี่
ไหน
พี่ลาบพี่ลาบ
เอาไปเอาย้ายแต่มันหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ความแล้วมันความแล้ว
นี่ของหนู
นี่ของหนูของหนูอยู่นี่
อยู่นี่
อิว
นั่น เครียด
แล้วแต่ค่ะ เนาะพลอยเนาะเพชรเนาะแล้วแต่เนาะ หรือแล้วแต่
กินข้าว
กินข้าวกันดีกว่า เรากินข้าวกันเถอะ เออน่ะอุ้ยดูเสียงสูบได้ยัง อันนี้ให้ใครกินเหรอคะนี่
มามาแล้ว
หมามาแล้วโอ้ยมาห้อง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 มากินข้าวห้อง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 กินข้าวเร็ว
โอ้โหมากินข้าวมาม่าแต่มันโอ้มากินมาม่า
เอาห้อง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 กินข้าวมามาโอ้ มาไง
ถ่ายแม่เลย
นะ
ถ่ายแม่เลย
เหรอทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะแม่
ถ่ายพี่ได้เลย
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
อะไร
ถ่ายเหรอ
ถ่ายพี่ด้า
ถ่ายพี่ล่า
ถ่ายพี่ด้า
ถ่ายพี่ล่า
ถ่ายพี่ด้าลงถ่ายพี่ด้า
โอ้โหห้อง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 ไม่อยู่เฉยๆเลยห้องห้องอ่ะ
ห้อง
อุ้ย
ห้องกัด นะ
โอ้ยดูเพชรกินอร่อยมาก
เฮ้ยไปดูไปไปไปเลย
มาก็เลยสิถูกตัวไอ้เบิด
ไปเลยไปเลย
เพชรกินเพราะว่าเพชรไม่ได้กินเพชรไม่กินนะเพชรเพิ่งไข่
รับเสือ
มันมีกล่องหนึ่งหล่นอยู่กล่องสองกล่องหนูเดินไปเอาหนูเดินไปเอาแม่เอามาให้หน่อย ทอดไข่ใส่ซีอิ๊วขาวอร่อยมาก
พี่ออกกำลังกายให้หนูหน่อย
อะไรนะคะ
ออกกำลังกาย
เอากรรไกรไปทำอะไรคะ
ห้อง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 มากินทอดไข่เร็ว
ไปกินข้าวไข่
มาขยับมา
ห้องห้องมาแล้วห้องพี่พลอยพี่น้องวิทย์ พี่ห้องห้องมาแล้ว
ฮะฮะฮะ
ห้อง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 
จะใจหมดเลย
เก่งมากเลยห้องห้องอ่ะ โอ้ย
ข้าวโลกเอาโอ้ย
โอ้ยของทำย่องตัวจะเม็ดเลย
นะฮะ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นมานะครับเวลาคือมันกสิเหมือนเวลาของทั้งเจ้าหน้าที่พื้นที่เพิ่นให้เวลาได้แค่ตีหนึ่งเนาะแล้วเบิ่งท่าที่ของฝนมันก็ยังแห้งเรื่อยๆแต่กับฝนกระตกธรรมดาบ่มีลมนะครับ พอถ้าผมประกาศแบบนั้นแล้วทีมงานก็เริ่มเก็บของขนของเช็ดหน้าเช็ดตาออกมาดนตรีขนของลงจากเวทีพอท่านได้ถึง10 นาทีครับลมมา มารอบแรกเวทีมันด่วนไปทั้งหน้าอันนี้คือผมยืนเบิงอยู่ประตูผมก็เลยพิมพ์บอกคนงานพิมพ์ในกลุ่มบอกว่ามาเบิงเวทีในเด้อ safety นะ ฮะเฮาก็คือเบื้องต้นในแต่ละมือเนี่ยเฮา safety อยู่แล้วครับมีเหล็กมีประกับมีเหล็กดามรุ่นแรกน่ะมันบ่เคยมีปัญหาดอกเพราะว่าผมอ่ะอันดับแรกเลยผมก็คิดถึงความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับคันบางอย่างแต่ละมือ เขาเหตุงานอยู่นี่มาโดนเนาะเขาก็สิมีเส้นเรื่องฝนเรื่องฟ้าเรื่องหยังเสียครับแต่คิดว่ามันสิมีลมอ่ะผมสิบ่ขึ้นฉากเลยด้วยความว่ามันเป็นนั่งร้านแม่นว่านั่งร้านเหล็กก็จริงแต่มันเป็นเหล็กที่ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับคันลมมาคันมาแห้งมันก็บ่อยู่โดยเฉพาะหังสิมีฉากประดับประดาอหยังที่มันเต็ม จังเสียครับหังอันตรายคันมือใดมีบ่ต้องมีฉาก แต่มื้อคืนนะครับ มื้อคืนมันบ่มีท่าทีว่าสิมีฝนมีลมครับ หลังจากที่ผมประกาศยกเลิกการแสดงไป บ่ถึง10 นาทีครับนักดนตรีอหย่างลงจากหันหมดแล้วลมดวนหน้าเวทีไปมันบ่ล่ม บัดนี้มันมาจากข้างหน้าบัดนี้ลมมันหมุนมันตีกลับมามันกระแทกบึบบึบบึบเลยคานไฟทั้งหน้านี่กวยต้นเต้นต้นเต้น ผมว่าโอ๊ยตายออกมาก่อน บ่ต้องเอาแล้วคือเบิ่งแล้วล่ะมันบ่คือแล้วลมก็ปล่อยมันล่มไปเลย เอิ้นคนออกมาเอิ้นหางเครื่องเอิ้นหยังมากับห้องแตกแซวๆอยู่กับฟ้าห้องฟ้าแตกป๊าดผมว่าเป็นฝนใหม่เดือน3เดือน4แหมพี่น้อง ปกติฝนฤดูนี่เนาะอันนี้มันเป็นปลายฝนมันสิบ่ค่อยมีฟ้าห้องบ่ค่อยมีฟ้าแตกฟ้าผ่าบ่ค่อยมีลมเด้ครับมันบ่แม่นหน้าฝนใหม่แต่มื้อคืนนี่แปลก หลังจากนั้น เวทีมันก็ลงอวยมาทางหลังคือลงฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งค่าจอกันหนึ่งลงแต่ว่ามื้อคืนนี่น่าว่าโค้งมันจนว่า โกงลงเลยเด้มันคือขึ้นมาได้อย่างนี้ มันซ่อมบ่หมายถึง
บอครับมันก็ว่าไอ้ท็อปกำลังจะพับจอลงครับมันเนี่ยมันพับลงมาได้เลยครับ
อืม
มันเอ็นลงมาแบบนี้ได้นะ
ครับ
แต่ว่าก็ มันก็ได้ตัดเหล็กที่เราดามไปอยู่ออก1 2 3 4จุดที่ไอ้ท็อปได้ตัดออก
แล้ววันนี้ซุ่มกลางข้านซุ่มกลางนะครับ ลอยโดดขวมมาจากประมาณ5 เมตรนี่แหละพี่น้อง นะครับเบื้องลมมันเอาอ่ะ ครับ หลายคนก็สิบอกว่าเป็นหยังคือบ่ save บ่ save แต่ด้วยความว่าอุปกรณ์น่ะมันก็ได้ดีที่สุดคือนั่งร้านแล้วนั่งร้านเขาก็เป็นนั่งร้านแบบสั่งพิเศษแบบแข็งแรงสุดแล้วนะครับแล้วเขาก็ save แต่ละมื้อเขาก็มีไฟที่ตรวจที่เช็ค การ safety ทุกอย่างแต่มันมาแฮงไหมครับธรรมชาติเนาะมันก็บ่แม่นไผก็บ่อยากให้มันเป็นจังซี่นะเอาความปลอดภัยออกมา ปัญหามันก็มีใบแก่เนาะนะฮะมันเกิดขึ้นแล้ว